โอ้มาถึงจุ่มนี่ ต้องมีหลายดอกแต่เห็ดไข่
จะเก็บแล้วเนอะ
โอ้โหเห็ด จีก็มี
จะเก็บแล้วเนอะจะเก็บแล้วเนอะ
โอ้มาลองม่วน เอาแล้วเนอะนี่ก็มีละ หืม โอ้ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ
อืมลงไป ลงไปละ
ลมไปก็มีละเอานี่นี่ปืนไม้นี่แหมปืนไม้นี่แหม อ๋อปืนไม้นี่แหมดอง อ่า
โอ้ ยอดยอดยอด
เอาพ่อมจีแหมพ่อมจีพ่อมจี
ยอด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 เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
พ่อมจีพ่อมจี อืม โอ้โหนั่นเนาะเห็ดลม เห็ดลมร้อนๆเนาะกำลังจะล่างเอาโต๊ะจีนี่ซ้ำใหญ่ละโอ้ หลวงขนาดหลวงขนาดใหญ่ขนาดเท่านี้เหรอ โอ้โหโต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 งาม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  ก็ขอสวัสดีท่านชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไปในวัดเกิดเมิน จะได้ปาท่านผู้ชมขึ้นไปเสาะหาเห็ด สักวัน ก็การหาเห็ด บนดอย จะได้บ่ได้ ลุงวัดขอเชิญท่านผู้ชมรับชมและก็ตัวลุงวัดขึ้นไป เสาะหาเห็ดบนดอยพร้อมๆกัน ได้เลยครับ ช่วงของกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดละ ฝนก็ตกลงมา หลายหาลุงวัดก็จะขึ้นไป เสาะพอเห็ดบนดอยสักกำ ป้าดอกป้าลอง ใครไปพอเห็ดเอ้าป้าลองจวนมาขึ้นไปบนบนก่อนละ ป้าลองจวนไปเสาะเห็ดบนดอย ออกกำลังกายตัวอีโล ลุงวัดก็จะขึ้นไปพอสักกำก็ตีเกยออกเกยเสาะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ยังแค่หน่อยแบบปอห้อนต่อใดวันนี้ เราก็จะก่อยเตียวขึ้นไป เป็นอย่างไรบ่หุ่นเนอะจะออกบ่ออกบ่หุ่น เดี๋ยวเราจะลองไปพอหากันพอเห็ดกันเนาะ ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่ โอ้ขึ้นมาได้หน่อยเดียว ถึงตางโก่งบริเวณขึ้นพระธาตุ ก็ลองว่าปะแล้วไอ้ลูก ฮัน มีแต่กะปะ ฮัน มีแต่กะปะ
จะเก็บแล้ว
โอ้ เห็ดลมงามๆนะป้าด่ะ โอ้พอได้ตัดน้ำพริกอยู่เนาะ โอ้มีบนแหมดองมีบนแหมดองเนาะน้อยๆโอ้ พอลองบอกวันนี้นี่ปะแน่ไอ้ลูก อืมมีกูอยู่ก็มีกูอยู่ก็ ป้าทำพื้นใบไม้มีก็ ฮะมันได้ไม้เกียร์มาตัว <laughs> โอ้ถ้าจะมามีแล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ละสองดอก โอ้มีกูอยู่ก็
โอ้มัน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 
มันได้สองดอกแล้วว่ะป้าลองว่ะ อ่ะนี่เขาจะพอขึ้นไปแหมเนาะ อาจจะมีกูมีเกมมันอยู่ จะพอตำน้ำพริกอยู่เนาะ เมื่อมาถึงทำตีหนึ่งจุดปวกตีหนึ่งตีเห็ดก็เคยออก โอ้นี่ลุงวัดพอละก็หันอยู่หลายหลายดอกอยู่ เป็นเห็ดหล่มหรือว่าเห็ดไข่ ก็มันเคยออกตรงบริเวณนี้ โอ้คุณ แต่ก็รู้ว่าเขามาจ้าไปหน่อย จ้ะ วัดมาใครมาจ้าไปหน่อยคือมันไข่ อ่ะเน่าไปห้องลมไปห้อง อันนี้ก็ยังเก็บได้อยู่ เอาสองสามดอกนี่เก็บได้แล้วก็มีจีห้อง สำหรับที่มันเหี่ยวเหี่ยวบานๆลมไปแล้วเขาก็จะปล่อยมันแปลงเจี้ยอย่าง จะเก็บมันก็ที่มัน งามๆอยู่โอ้หลายดอกอยู่หลายดอกอยู่ เนอะว่าจะเก็บกันเนอะเนาะ ก็พอตำน้ำพริกอยู่ ก็มีหลายหลายดอกงามๆก็มีอยู่ เนอะว่าเก็บกันเนอะเนาะ โอ้ตีมัน จิ้งเห็นหน่อย แมงก็กินห้องก็ห้อยกัดแทะของแมง ที่กินเห็ดเป็นอาหารก็มีห้อง้โอ้แบบนี้เป็นจีดอ่ะโอ้จีงามๆจีงามๆ
โอ
อันนี้เป็นจีนี่เป็นจี โอ้ แบบจีก็งามแบบจีก็งาม โอ้บริเวณนี่ มีอยู่สี่ดอก สามสี่ดอกปืนใบใหม่ป่ะ ปืนต้นใหม่ป่ะ ก็มีปืนอ่ะ โอ้พอจะได้ตำน้ำพริกกินเนอะ เดี๋ยวเนอะเราขอเก็บกันเนอะ โอ้ มันไข่ บานไปหน่อยละแต่ก็ได้อยู่ ดอกใหญ่อยู่โอ้ดอกนั้นคงบันได้เลยเฮ้ย ดอกนั้นลมล้มไปละนี่ลมล้มไป อ่ะสองดอกนี่พอยังยังแควนอยู่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ งาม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  โอ้ ใส่เปลือกไว้ก่อนเนาะ เอาละนี่ ต้อง งามอยู่ละ คืนฝนตก ก็เลยมีขี้ดินหน่อย อ่ะดอกนี้เขาบอกเอาละ ดอกนี้จะแปลงแปลงมันเป็นเจี้ยเป็นพันเห็นเนาะ โอ้เดี๋ยวซ่อหาตีใหม่เนาะ เอาดอกใหม่ โอ้ อ่าหอมสักหน่อยล้อมีอยู่ก็ โอ้มาถึงจุ่มนี่ ก็มีหลายดอกแต่เห็ดไข่
เก็บแล้วเนอะ
โอ้โหเห็ด จีก็มี
จะเก็บแล้วเนอะจะเก็บแล้วเนอะ
โอ้มาลองม่วน เอาแล้วเนอะนี่ก็มีละ หืม โอ้ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ
อืมลงไป ลงไปละ
ลมไปก็มีละอ๋อนี่นี่ปุ่นไม้นี่แหมปุ่นไม้นี่แหม อ๋อปุ่นไม้นี่แหมดอง อ่า
โอ้ ยอดยอดยอด
อ๋อพ่อจีแหมพ่อจีพ่อจี
ยอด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 เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยว
พ่อจีพ่อจี อืม โอ้มีปุ่นหันดอกใหญ่ๆละ มีหันดอกใหญ่ๆเนอะ โอ้ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆงามๆละโอ้ปอกกินละปอกกินละ อ๋อ โอ้ได้หนักอยู่ปอกกินอยู่ นึกว่าก็จะออกไปก่อนเนอะเนาะ อ่าซอเห็ดไข่วันแรก เห็ดลมวันแรกปอตัดน้ำพริกอยู่ อ่านึกว่าก็จะออกไปก่อน อืม มันจะออกไปทางบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมจัดนักจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้เห็นดีก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ โอ้ลามันไปโดยบรรยากาศในแพะในป่า หากวันใดมันออกนักๆแหมลุงวัดก็จะมาขึ้นมาเสาะแหมเนอะเนาะ อันนี้เรากำลังมาเสาะเริ่มเริ่มแหลกมันอยู่ มันกำลังเริ่มออก โอ้โหนั่นเนาะเห็ดลม เห็ดลมร้อนๆเนาะกำลังจะล่างโอ้โต๊ะจีนี่ซ้ำใหญ่ละโอ้ หลวงขนาดหลวงขนาดใหญ่ขนาดเท่านี้เหรอ โอ้โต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 งาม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  งามขนาดเนอะปอกกินอยู่ปอกกินอยู่
สุดยอด สุดยอด